โอเคท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในเกมMinecraft Survival นะฮะ ซึ่ง คนเดียวนะฮะอ้าวไม่กดแท็บไม่ได้กำ เป็น What the fuck What the fuck <laughs> โอ้เป็นเวอร์ชันนะครับล่าสุดนะเป็น 1.8.7 หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือ 1.8.6 นั่นแหละอ่ะ ซึ่ง part แรกเราจะมาคนเดียวก่อนแล้วกัน part อื่นก็ไม่รู้ก็อาจจะคนเดียวเหมือนเดิมมั้ง นะฮะ ซึ่ง อันนี้เป็นอันนี้ตรงที่ผมมาถ่ายตรงนี้มันไม่ใช่จุดเกิดนะฮะ เพราะว่าผมมันจุดเกิดไม่ดีอะต้องเดินหา นะ ต้องเดินหาแล้วพอมาเจออุ้ย มาเจอที่ตรงนี้ก็เลือกถ่ายตรงนี้แล้วกันมันโอเคกว่า นะไปเลือกถ่ายที่มันไม่ค่อยโอเคมันก็น่าหดหู่ เหมือนจะ <laughs> อยากเลิกอะไรอย่างเงี้ย ก็จุดเกิดนี่มันเป็นป่าดงดิบฮะไอเป็นป่าเห็ดอะเห็ดหลินจืออะไรเงี้ย ซึ่ง อย่างแรกทำอะไรดีฮะ เป็นเบสิกนะครับก็ต้องตัดไม้นะฮะ ผมนี่ ต้องหาที่สร้างบ้านก่อนโอ้โหเนื้อกระต่าย ไอหมาตัวเมื่อกี้มัน เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ อ๋อมีหนังกระต่ายด้วยนะฮะ เวอร์ชันล่าสุดนี้ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมาใหม่มั้งนะฮะ มันน่าจะทำชุดเกราะกระต่ายได้ปะ มันมีหนังกระต่ายมานะ กูดูแป๊บเปิดไมค์ยังเนี่ย เปิดไมค์แล้วนะฮะ อ้าว โอเค สร้างบ้านนี้เราคงสร้างบ้านบนสัก บนดินก่อนไหม ไม่รู้อะตัดไม้แล้วฮะ โอ้ เสียดายนะไม่เจอบ้าน NPC อ่ะ เลยไม่ได้ของ ไม่เป็นไรฮะอย่างนี้ก็ survival ดี getting the wood what the fuck achievement skin นี่มัน skin เดิมนะไม่เปลี่ยนแปลงนะ <laughs> ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นอะไรละ เพื่อ เพราะว่า part แรกเราจะยังไม่สร้างบ้านนะเราจะพเนจรก่อนนะหาที่สร้างบ้านสวยๆแต่ก็คงบริเวณแถวนี้แหละ ยังคงไม่สร้างบ้านหรอก พเนจรก่อนนะ เผื่อเจอบ้าน NPC อะไรเงี้ย แต่บ้าน NPC มันน่าจะอยู่พวกสวรรค์หน้าดิมันจะมาอยู่ในป่าวะเนี่ย เอาในซีดเลย ไปฮะมี เป็นป่าธรรมดาฮะจากที่ดูมันมีไม้ 2,000 อะ มีไม้โอ๊กแล้วก็อะไรเนี่ย bridge นะ <laughs> bridge wood นะเป็นไม้ขาวอะ ตัดไม้ไปฮะ ตายขึ้นมาก็เริ่มใหม่หมด <laughs> โอเค บ้านต้องมีกระจกใช่ฮะแต่ก็ไม่รู้จะเอา ไม่รู้จะสร้างบ้านแนวไหนอยู่ดี โอ้ไก่ มี2ตัวเองไม่เป็นไรขยายพันธุ์ได้ฮะ ถ้ามีไข่ก็โอเคโอ้3ตัวละ แล้วไปเลยฮะ นี่บ้านข้า บ้านข้าด้วยนะ รู้สึกเวอร์ชันใหม่มันจะทำให้พวกการเนี่ย ภาพมัน smooth ขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะพอดีว่า เล่นดูแล้วมันรู้สึก ภาพมันผิดปกติเป็นหน่อยๆฮะสีมันแบบไม่รู้ดิ <laughs> สีพวกยงหญ้ากับสีแบบตอนตี monster ที่มันออกสีแดงๆอ่ะมันสีจะนุ่มขึ้น ไม่ได้สีเข้มเหมือน เวอร์ชันก่อนๆอ่ะ เวอร์ชันก่อนๆนี่โอ้โหตี monster ทีคือสีแบบมันแดงอ่ะเข้าใจไหมฮะ อุ้ย เอสทางลิม ถ้ำลิงบาบูน ลิ้นพันละ โอ้นี่ก็คือหินใหม่นะฮะ <coughs> ซึ่งเจอใน ตอนเล่น 1.8 มันก็เข้ามานานแล้วแหละ แต่ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรฮะ ต้องให้คุณเอ็ม <laughs> ผู้มีแหลกอะไรเนี่ย ตรงนี้มีประเด็นอะไรวะเนี่ย ชุบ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  ด้านขวาเป็นทะเลนะฮะ อุ้ย ตรงนั้นเป็นป่าอะไรอะ จริงๆไม่ใช่อะไรฮะพอดีว่าใบดูเข้าเครื่องฮะ เป็นอะไรที่เซ็งมากฮะ เขาพยายามลบออกไปแล้วพยายามลบออกไปแล้วล่ะ โอเค ลื่นขึ้นเยอะเลย <laughs> ชุบ ก็โอเคนะเฮ้ยเดี๋ยวดูระดับก่อนเราเล่นระดับอะไรวะเนี่ย normal ทำไมหลอดอาหารไม่ลดนะลดช้าขึ้นนะเนี่ย ก็ดี ซึ่ง part แรกคือเราจะพเนจรใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดผมเจอที่สร้างบ้านดีๆก็สร้างเลยนะฮะ แต่ไอ้ตรงเมื่อกี้ อยากกลับไปไอ้ตรงเมื่อกี้ว่ะรู้สึกว่ามันไม่มีดีกว่านั้นละ <laughs> สำหรับผมนะผมว่าตรงเมื่อกี้มันสวยดีอะตอนถ่ายอะตอนเริ่มถ่าย มันโอเคอะอุ้ย ปึ๊บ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  ตรงนี้เปล่าไหม ตรงนี้หรือเปล่า ต้องข้ามหลังภูเขานี้แน่นอน ต้องโอ้วันที่จะมืดแล้ว ความมืดความมืดความมืดโอ้ปรับเป็นสว่างสุดดีมาก ถึงจะอยากได้มืดสุดก็เถอะไป โอ้ my god ชิบหายแล้วฮะ ผมว่า นี่เลย หินอย่าเพิ่งทำแป๊บนึงฮะสักครู่ เฮ้ย โอ้ ยังไงวะเนี่ย ปึ๊บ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 เอ้ย นี่เลยทำดาบฮะงอ ฮะ professional ชีวิตดาบไม้ปลดล็อกด้วยก็ดีไป มาฮะ ดันอีกแล้วฮะดันต่ำๆด้วย เอ๊ มันมืดเร็วจังหรือมันเอ้ยมันช้านี่หว่ามันก็ปกตินะ <coughs> โอเค ต่อไปหาทางกลับอุ้ย เอ๊มันก็ generate ออกมาสวยดีนะ เจอแล้วฮะ ตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ผม มีแกะตรงนี้ก็โอเคฮะนั่นอะไรเกาะลอยฟ้า มันลอยตรงไหนโอ้ ดันกว้างฮะ ลงเลย มาหัดแรกก็จะลงเลยแหละเนี่ย เฮ้ย ดีจ้า โอ้กว้างฮะกว้างอยู่ฮะ กว้างอยู่ฮะ ใช้ได้ใช้ได้ <coughs> เป็นโลกที่ค่อนข้างสวยอยู่แต่ไม่มี NPC น่าเศร้ายิ่งนัก อุ้ย เนี่ยผมเลือกได้แล้วแหละน่าจะบริเวณแถวนี้แหละโอ้แต่พื้นที่มันไม่ค่อย อันแน่ มีไฟตรงนั้นด้วยนั่นซอมบี้นะอย่าไปยุ่งฮะ เอาลาวาเหรอ เฮ้ย มีลาวาป่ะน่ะทำไมไฟมันติดฮะ อุ้ย ลงน้ำหน่อยก็ไม่ได้เฮ้ย ทำไมไฟมันติดฮะเนี่ย เวอร์ชันใหม่มีการ คือ มีแนวแบบ ไฟไหม้ป่าด้วยเหรอ ข้างบนเหรอฮะมันมาข้างล่างได้ไงอ๋อนี่ไง มันไปนู่นได้ไงวะสะเก็ดไฟนี่กระเด็นไกลนะเนี่ยไหนดูดิ ทีนี้ไม่ก็สะเก็ด อ้าวสวัสดีแกน้อย หวัดดี ตึง เอ๊แมงมุมบัดดีจ้า เห็นว่าเวอร์ชันใหม่มันเนี่ยผมแมงมุมมันมี buff แล้วฮะมันสามารถติด buff ได้ แบบมันจะมีวิ่งเร็วกับอะไรสักอย่างโอ้โหโอ้ย เอ้ยอย่าพึ่งเห็นไหมฮะสีแดงมันนวลขึ้น achievement ปลดล็อกรัวๆ part แรก creeper รู้สึก สีตอนมันระเบิดก็เปลี่ยนนะ มันเนี่ยมันสีเห็นสีขาวชัดขึ้นอ่ะ อ้าวชิบหายหลงอีกแล้ว โอ้ ตายแล้วไม่น่าเดิน ตะลอนเลย ช่วยไม่ได้นี่นะเราชอบตะลอน อ้าวเดี๋ยวเข้าป่าลงดิบแล้ว ป่าชื้นมันเป็นป่าชื้นนะครับมันคล้ายๆป่าหิมะในเวอร์ชันก่อนๆนะฮะ อันนี้มันหิมะมันให้ไปไหน มันมีแต่ป่า นี่เปล่าไหม ที่ไทยไม่ใช่ ผมว่าจะสร้างบริเวณแถวนี้แหละนะมันโอเคสุดละ ก็นี่เลยแล้วกัน หาที่สร้างบ้านเอ้ย ได้ยินเสียง จะสร้างเลยเหรอเนี่ยไม้มันยังไม่มีเลยเฮ้ยเดี๋ยว กลับมาตรงลาวาไม่เป็นไร ตรงนี้โอเคอยู่ฮะ เฮือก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  โอเค ตรงนี้มีดันด้วยก็ ขอสร้างบ้านตรงนี้ละกันไม่เก็บให้ด้วย เกี่ยวไหมเนี่ย น่าจะสร้างแนวไหนดีอะ เอาว่ายัง ไม่สร้างบ้านแล้วกันเอาเป็น ตรงนั้นไฟไม่ไปเหรอ ว้าว ชมครับ ผม <laughs> เจอพัมกินโอ้โหไปก่อนนะของต้องมาก่อนเอาฝนตกอีกเอาเข้าไป <coughs> ฝนตกอย่างเดียวพอนะอย่าฟ้าผ่า เดี๋ยวมันจะเสียงดังเกิน ซึ่ง โอเคอยู่ โอเคนะตอนแรกเรา ยังไม่อุ้ยเดี๋ยว ฟักทอง เอาให้หมดฮะ ไอ้ ดูว่า creeper ฮะสีเปลี่ยนนะมันเห็นสีขาวชัดขึ้นนะเห็นป่ะ เห็นความแตกต่างไหมหรือมันเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้ววะ ผมไม่ทันสังเกตอ่ะ ไม่รู้ว่าแต่ว่าเปลี่ยนอ่ะ เกิดการมโนเอื้ออย่า อุ้ยอุ้ย normal อย่านะ normal มันไม่น่าแม่น normal ไม่น่าแม่น normal ไม่น่าแม่นสวรรค์นะฮะมันต้องเจออุมา NPC แน่นอน อย่า เอื้อสวรรค์หน้านิดเดียว สมมตินิดเดียวด้วย มันจะ นี่วะเนี่ย เอ้ยเอ้ย เอ้า แล้ว <laughs> ว่าเกิดในป่าดิบโอ้ ไม่ เอาของตกเอาลืมเซ็ตของไม่ตกเอาไม่เป็นไร โอเคฮะผมว่า โอ้ my god เจอใหม่ part หน้าแล้วกันนะรู้สึก โอเคฮะบายฮะซอมบี้ อี ชิ อย่าให้เจอนะเฮ้ย นี่พวกแม่ง creeper ระเบิดทำไมวะเนี่ยมาไม่ซุ้มไม่เสียงเลย ขวด